เข้าคำถามเลยครับ ทำไมเดือนที่แล้วเมนมาน้อย ทำไมเดือนที่แล้วเมนไม่มา อ่า นี่คือคำถามที่เจอนะครับ ทำไมประจำเดือนไม่มาล่ะ เดือนที่ผ่านมา หรือทำไมประจำเดือนมาเนี่ยมันมานิดเดียวมาครึ่งแผ่นมาวันเดียวหมด ตอบคนไข้อย่างนี้ก่อนเลยครับ ว่าการที่ประจำเดือนมาน้อย หรือว่ามาอาจจะไม่มาเลย อาจจะเกิดอาจจะเกิดจาก หนึ่ง ตั้งครรภ์ แต่ถ้าเกิดบอกว่า ไม่ สัปดาห์เดือนที่ผ่านมาไม่ได้มีภาวะของเสี่ยงในการตั้งครรภ์เลย ก็ต้องตอบว่าอาจจะเกิดจากระดับฮอร์โมนที่ลดลงนะครับ ระดับฮอร์โมนที่ลดลงมันลดลงจากอะไรได้บ้าง และทำไมลดลงแล้วมันเกี่ยวกับการที่เมนฉันมาน้อยหรือไม่มันไม่มา โอเค การที่ประจำเดือนจะมาเป็นปกติได้ จะเกิดจากการที่ระดับฮอร์โมนที่อยู่ในระดับสูงตลอดทั้งเดือน พอช่วงที่ใกล้เมนมาปุ๊บระดับฮอร์โมนมัน drop ลงฮวบ อ่า เมนก็เลยมา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในระหว่างเดือนปริมาณฮอร์โมนจากของเดิมที่มันต้องอยู่สูงๆอ่ะ ปริมาณฮอร์โมนก็ drop ลงอยู่แล้ว และเสร็จแล้วพอจังหวะที่เมนมันต้องมา อ้าว ตกลง ตกลงนี่ drop แล้วหรือยัง เอ๊ะ หรือยังไม่ drop ร่างกายมันผลิตฮอร์โมนในระหว่างเดือนเนี่ย มันหายไปเยอะครับ ทำให้ปลายเดือนแทนที่เมนจะมาตามปกติ หรือว่ามาแล้วไม่มีอาการปวดท้องไม่มีอาการผิดปกติเนี่ย พอถึงเวลาเมนมาปุ๊บ พัง ก็จะมีอาการพวก พี เอ็ม เอส ต่างๆ พวกปวดท้องหนัก อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียน อาจจะมีหงุดหงิดได้อย่างรุนแรงนะครับ ดังนั้นตอบง่ายๆอย่างนี้ก่อนว่า ทำไมเดือนที่ผ่านมาประจำเดือนเนี่ยมาน้อยหรือไม่มา ตอบว่าอาจจะเกิดจากการตั้งครรภ์ หรือไม่งั้นก็สอง เกิดจากปริมาณฮอร์โมนของร่างกายเราน้อยกว่าปกติเยอะ การที่ปริมาณฮอร์โมนจะน้อยกว่าปกติเยอะ จะเกิดจากการที่นอนน้อยนะครับ ดื่มน้ำน้อย เครียด หลักๆเนี่ย สามอย่างที่จะทำให้ปริมาณฮอร์โมนของเรา drop พอมัน drop ปุ๊บ มันก็จะพานทำให้ภาวะการมีประจำเดือนในเดือนนั้นๆผิดปกติไปนะครับ เกิดจากการที่ดื่มน้ำน้อย นอนน้อย แล้วก็เครียด โดยทั่วไปจะเกิดจาก สาม อย่างอันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีปัจจัยอื่นๆ อาจจะต้องมาลองเช็ค มาลองคุยกันอีกทีนึง ทีนี้จะทำยังไง ถ้าเกิดสมมุติว่า เฮ้ยเนี่ย เมนฉันมาน้อยมา สอง เดือน สาม เดือนแล้ว ทีนี้มันต้องย้อนกลับไปดูครับว่า แล้วยูมีอาการแบบเนี้ย สองถึงสาม เดือนแล้วหรือยังล่ะ ถ้าตอบว่าก็ ก็ใช่ นอนน้อยมานาน ก็ปรับพฤติกรรมนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพยายามทำแล้ว แต่ว่าคิดว่ามันยังไม่เข้าที่ สิ่งที่ปกติแล้วแพทย์เขาจะสั่งจ่ายก็คือจะให้กินยาคุมต่อเนื่องนะครับ นาน สองถึงสาม เดือนขึ้นไปแล้วค่อยพิจารณาถึงการหยุดยา ยังไงก็พยายามดูแลสุขภาพเอาไว้ให้ดี นอนน้อย ดื่มน้ำน้อย แล้วก็ภาวะเครียดจะทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ